ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ PS5 Story EP 3 วันนี้เกมที่ผมจะหยิบยกมาเล่าคือเกม Resident Evil Village ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ใช่แฟนเกมซีรีส์ของ Resident Evil สักเท่าไหร่ ครั้งแรกที่ได้เล่นซีรีส์เนี้ยก็คงต้องย้อนกลับไปตอน RE3 ตอนนั้นยังเด็กมาก แค่เจอเนมิซิสวิ่งไล่ผมก็ไปไม่เป็นแล้วครับ ส่วนภาคล่าสุดที่เล่นคงจะเป็นภาค 4 ครับ น่าจะเล่นไปได้แค่ประมาณ 10 นาที รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทาง เรียกได้ว่าผมไม่เคยเล่นเกมซีรีส์นี้จบเลยสักภาคก็ว่าได้ เลยอยากจะขอแก้ตัวเล่นภาค Village เนี่ยแหละให้จบให้ได้เลย ขอเริ่มด้วยสิ่งที่น่าจดจำที่สุดในภาคนี้ก่อนนะครับ ก็คือตัวร้าย ตัวร้ายในภาคนี้ตั้งแต่เห็นครั้งแรกผมรู้สึกว่าพวกเขามีเอกลักษณ์กันมากๆเลยนะครับ
You mean? Both of you shut the fuck up! What?
คนแรกขอเริ่มที่แวมไพร์สาวใหญ่อัลซีนา ดิมิเทสคู ถ้าผมออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เจ๊แกเป็นตัวร้ายที่แฟนๆ RE ต่างชื่นชอบมาตั้งแต่ช่วงปล่อย demo แรกๆแล้วครับ
Then let's devour his man flesh quickly, Mother.
ด้วยความ สูง และหน้าอกครับ H ของเธอ
Now, now,
ที่สุดแสนจะเป็นเอกลักษณ์
First, I must inform the Miranda.
ใครจะไม่ชอบจริงไหมฮะ คนที่2ดอนน่าเบเนเวโต เป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงที่ผมเห็นแล้วแบบว่านึกถึงแอนนาเบลกับชักกี้เลยอ่ะ ยิ่งตอน gameplay ด่าของเธอด้วยแล้วก็บอกเลยว่าโคตรหลอน จาก Survival Horror อยู่ดีๆกลายเป็น Horror เพียวๆไปซะงั้นน่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่าใน part ถัดไปแล้วกันนะครับ คนถัดไปเจ้ามนุษย์ประหลาดมอนโร ด้วยบุคลิกที่ขี้กลัวขัดกับหน้าตาเลยทำให้ตัวร้ายตัวนี้มันดูมีปริศนามากๆเลย ไม่รู้ว่าพี่แกจะกักอะไรบางอย่างไว้หรือเปล่า ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ
Territory. I won't let you leave. Shit.
มาถึงตัวร้ายที่ผมชอบที่สุดกันบ้างนะครับ คาร์ล ไฮเซนเบิร์ก แค่ตอนเปิดตัวกับตอนที่พี่แกโชว์พลังผมก็โคตรจะรักตัวละครนี้แล้วครับ ในใจนี่คืออยากให้ทาง Capcom ทำ DLC ให้เราเล่นเป็นเฮียไฮเซนเบิร์กได้จริงๆ น่าจะใช้พลังเฮียแกมาตกกับซอมบี้ได้โคตรจะมัน จะว่าไปแล้วหน้าตาเฮียแกก็คล้ายนิโคลัสเคจเหมือนกันนะครับ คนสุดท้ายคุณแม่มิแรนดาที่เป็นบอสใหญ่ที่สุดในเกมภาคนี้ครับ แล้วก็เป็นตัวการของเรื่องทั้งหมดด้วย ไม่ว่าจะเป็นการไปขโมยลูกสาวของอีธาน หรือว่าจะพิธีกรรมต่างๆ หรือว่าการทำร้ายคนในหมู่บ้าน เอาเป็นว่าในส่วนของพลังและก็ปริศนาต่างๆของคุณแม่เนี่ย ผมจะขอยกไปเล่าใน part gameplay แล้วกันนะครับ
And I must have her. Fuck you, you crazy bitch!
มาถึงในส่วนของ gameplay กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับผมแล้วเกมที่เป็น First Person Shooting แล้วยังเป็น Horror อีกเนี่ย บอกตรงๆเลยว่ากลัวมากเลย จริงๆเคยผ่านประสบการณ์เกมแนวนี้อยู่แค่ 2 เกมเองครับ ก็คือเกม Alan Wake กับซีรีส์ของ Dead Space แต่ว่ามันก็ยังเป็น Third Person อยู่ดีสำหรับ Resident Evil Village บอกตรงๆว่าแค่เดินอยู่ในป่า ฉากแรกยังน่ากลัวเลยครับ แล้วไอ้การเล็งยิงด้วยอนาล็อกเนี่ย จากใจสาย PC เลยนะครับ บอกเลยว่ามันยากมาก คือมันโคตรจะไม่ชินมือเลยครับ แต่พอหลังๆเราเริ่มจับจังหวะได้หรือเราเริ่มจะชินมือแล้วเนี่ย ไอ้การเล็งยิงที่หัว มันก็จะ easy แบบนี้ครับ และที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้เลยเนี่ย ก็คือน้ำแกงสุดวิเศษของอีธาน ไม่ว่าจะโดนซอมบี้กัด โดนตบ โดนข่วน หรือว่ามือขาด ยังไงยังไงก็ซ่อมได้ นอกจากน้ำแกงสุดวิเศษแล้วเนี่ย อีธานก็ยังมีพันธมิตรสุดน่ารัก นั่นก็คือพ่อค้าดายุกนั่นเอง เราสามารถมาอัปเกรดปืน ซื้อแบบแปลนกระสุน ขายของ หรือว่าจะไปล่าสัตว์ แล้วก็ให้ดายุกอะมาทำอาหารให้กินก็ยังได้ ในส่วนตัวตนของดายุกนั้นก็ยังเป็นปริศนา ถึงแม้จะเล่นเกมจบแล้ว ก็ยังไม่รู้ที่มาของเขาอยู่ดี แต่แฟนๆเกม RE ก็ต่างชื่นชอบในตัวดายุกกันมากเลยครับ
Fucking Joker.
ส่วนในด้านปริศนาทางทีมผู้พัฒนาก็ทำมาอยู่ในระดับที่ดีทีเดียวเลยนะครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไป เพียงแค่คุณต้องรู้จักสังเกตไอเทมที่เก็บมาได้ แล้วก็ใส่ใจอ่านคำใบ้ที่เกมให้มาสักนิด แค่นี้ก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับในภาค Village นั้น ดูเหมือนว่าทาง Capcom จะพยายามเอาใจใส่แฟนๆ RE ทุกสายเลยนะครับ เพราะว่าบอสแต่ละตัวก็จะมีด่านแล้วก็มีธีมหลักเป็นของตัวเอง อย่างในคฤหาสน์ของดิมิเทรส ก็จะย้อนอารมณ์ผู้เล่นเป็นในสมัย RE ภาคแรก ที่มีบอสคอยวิ่งไล่ตูด ยิงยังไงก็ยิงไม่ตาย เป็นแนว Survival Horror ของแท้เลยครับ ไหนจะปริศนาที่ต้องแก้ ไหนจะศัตรูที่ต้องกำจัดอีก เรียกได้ว่ามันกดดันกันสุดๆเลย ผมใช้เวลาเล่นค่อนข้างนานนะครับสำหรับด่านนี้ อีกอย่างแฟนๆ RE รุ่นแรกๆอ่ะต้องถูกใจด่านนี้กันแน่ๆครับ ต่อไปบ้านสุดหลอนของเบเนเวโต เป็นด่านที่ผมค่อนข้างประทับใจมากเลยครับ ปืนเปินนี่ไม่ต้องใช้เลย เจอผีทำยังไงฮะ วิ่งเอา ใครที่ชอบแนว horror pure ๆ ต้องถูกอกถูกใจกันยกใหญ่แน่ๆ ยิ่งถ้าเล่นตอนกลางคืน แล้วปิดไฟด้วยนะ บอกเลยว่ามีหลอน ทีมผู้สร้างอ่ะเขาคงจะนึกในใจ ชอบว่าเกมอ้วมันไม่น่ากลัวใช่ไหม ได้ จัดไป สำหรับแฟนๆฝั่ง action horror ก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับ ทีมผู้สร้างเขาไม่ได้ลืมคุณ เขาจะให้คุณได้เล่นในด่านมนุษย์ประหลาดมอนโรนั่นเอง ในช่วงแรกๆอ่ะก็อาจจะมีให้ไปยิงลูกกระจอกบ้าง มีแก้ไขปริศนานิดหน่อย แต่ว่าพอถึงเวลาสู้กับบอสแล้ว ผมบอกเลยว่าโคตรมัน ยิ่งยุคนี้แล้วอ่ะ ลูกชายอ่ะ มันก็ต้องลุยหรือเปล่า ขอโทษที่ขัดจังหวะนะครับ แต่ขอบอกว่าตอนสู้กับไฮเซนเบิร์กอ่ะมันกว่านี้เยอะ
All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Booties all around, say her body is fantastic. All natural, not a piece of plastic. Head to her toes, yeah, they say
Gifts we gave, but more you took,
ขอพักความมันไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้เล่าเนื้อเรื่องเอา
So is due.
เหตุการณ์ในภาคนี้จะเกิดขึ้น
And
3 ปีให้หลังหลังจากเหตุการณ์ที่บ้านเบเกอร์นะครับ
was trapped.
อีธานและมีอา ก็ได้ให้กำเนิดลูกสาว แล้วก็ได้ย้ายบ้านมาตามคำแนะนำของคริสเรดฟิลด์
I
จน อยู่มาวันหนึ่ง
don't understand why you are so.
ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น ได้มีคนขโมยลูกของอีธานไป จนเป็นเหตุให้อีธานต้องออกไปตามหาลูกครับ ในส่วนของบทสรุปและตอนจบจะเป็นยังไง ผมจะไม่ขอเล่าแล้วกันนะครับ อยากให้ทุกคนได้ไปสัมผัสด้วยตัวคุณเองมากกว่า แอบบอกนิดนึงว่าตอนจบพีคมาก ขนาดผมที่ไม่ได้เป็นแฟน RE ยังตั้งตารอภาคต่อไปแล้วเลยครับ สรุปนะครับ เกม Resident Evil Village เป็นเกมที่ควรค่าแก่การหามาเล่นมากๆครับ มันคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ RE ที่เล่นมาตั้งแต่ภาคแรก หรือว่าเป็นแบบผมที่ไม่ค่อยได้ตามซีรีส์นี้สักเท่าไหร่นัก ก็ต้อง enjoy กับ gameplay แล้วก็จมดิ่งไปกับเนื้อเรื่องอย่างแน่นอน อาจจะมีบางกระแสที่บอกว่าตัวเกมนั้นสั้นไป แต่สำหรับผมมันไม่ใช่เลยครับ เพราะว่าหลังจากเล่นเนื้อเรื่องจบแล้ว ก็ยังมีโหมดอื่นๆ และความท้าทายต่างๆ ให้คุณได้เล่นอีกหลายสิบชั่วโมงเลย ก่อนจะจากกันไป ผมขอทิ้งท้ายด้วย footage ที่สวยงามที่สุดในภาคนี้นะครับ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ ก็โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ Happy Play from Home กันนะครับ ทุกคน